ว้าเฮ้ยวัยรุ่น X Series ครับผม วันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่ครับ ขวัญใจวัยรุ่นตลอดกาลเอ
โอ้โห <laughs> เดินดนเธอสีขาวที่สำคัญสีนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ
อ เป็นไง โอ้นะฮะหายากหาเย็น
ส่วนใหญ่จะมาเป็นสีดำ
<laughs>
เมื่อนี้มาแบบสีขาว
ขาว
ญาติกันให้ท่านเด้อพี่น้อง มีคันเดียว
ขาว ขาวจั่วปะ
ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ
มันมันยังไม่จั่วครับเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามา
เอ้ยมันจั๊วอยู
<laughs> ไห่น
อันนี้ปีอะไรนะสิบสิบสี่
สิบสี่ตัวเก่า
เอ
สองจุดห้า
อ
นะครับ
จ้า
เอฟ ซี ถามหาเยอะนะครับจากครับ
แมน
X Series มีบ่ครับ ผู้ใดถามหาเด้อ
เวลามีเข้ามาจะหายหายเลย
จอง จองครับ อย่านั่งมองยังไม่ได้รถ
เออ ป้าจองเด้อพี่น้องเด้อมา
<laughs> มาสวัสดีครับจากเข้มรถซิ่งครับผม
สวัสดีค่ะนักสื่อจ้า
มาวันนี้เรามากับรถรุ่นอะไรครับผม
ISUZU D-MAX สองจุดห้า X Series ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ธรรมดาจ้า
อ่านะครับรถเข้าใหม่ไม่ได้มีการเก็บงานครับ
อืม ยังยังยัง
มีแผลบ้างมีอะไรบ้างครับ
แต่มีน้อยมาก
นะฮะด้านหลังมีเดี๋ยวพาไปดู
นี่มีแค่เนี้ย
ข้างหลังก็มี
เอามีเหรอ อ่าเดี๋ยวพาไปดูนะ
<laughs> นะฮะคนดูน่ะซื้อด้วยครับ <laughs> คนมันคนคนซื้อเนี่ยไม่ดูเนี่ยปวดหัวทึบเลย
เออ ไม่แต่ เอ ซี รู้เลยว่าเรารีวิวแบบนี้แต่สภาพตอนออกไม่ได้เป็นแบบนี้แน่นอน
เออ เดี๋ยวจัดการให้ครับอ่ะเปิดราคาขายวันนี้เพียงแค่
ใช่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทจ้า
โอ้โห ออกรถกับเราใช้เงินเท่าไหร่ครับ
ศูนย์บาทเด้อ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 
ประวัติดีฟรีดาวนะฮะประวัติบ้างเฮ็ดจังไดครับ
จ้า กระแสเงินดาวสิเป็นอย่างหยัง
จักหน่อยนึงนะครับแต่ค่างวดก็ตามลง
เออ บ่แม่นว่าอยากสิผ่อนถึงแต่สิบ่ดาวจักบาทก็บ่ได้เด้
โอ้ห้าพันได้ปะผ่อนห้าพันได้ปะ
เอ้ยดาวมาสักสองสามแสน
คือตักมัน
<laughs>
มันไม่ balance กันเลยครับ X Series ผ่อน
เออ
ห้าพัน นะอ่ะคันนี้นะครับผมโปรโมชั่นกี่เดือน
จ้า หกเดือน
ฮะ
<coughs> หกเดือน
อ้าวหกเดือนแรกผ่อนเพียงแค่
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โหนะครับหลังจากนั้นไปจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
เออ หนึ่งหมื่นแล้วก็แถมนิดๆสามร้อย
อ่ะหมื่นสามร้อยฟรีดาวผ่อนสองพันเก้าครับผม
เออแถมมา จ้า
นี่ X Series นี่ตัวพิเศษนะครับ
แต่
สังเกตจากอะไร
ยังไงนี่ไงนี่ใช่
สติกเกอร์ แต่ว่า อันนี้มันเก่าแล้วเดี๋ยวจัดการให้ใหม่
ในในอดีตนะ ถ้าใครอยากได้ X Series ต้องสั่งแล้วก็รอรถด้วย
ใช่
เนาะ
อันนี้รถเจ็ดปีนะครับเจ็ดปีก็เป็นเครื่อง
จ้า
สองจุดห้า ดีเซล
แมน
นะครับด้านหน้าไฟก็
กระจังหนาโครเมียม
คุ้นๆหน่อยนึง
หน่อยนึงโครเมียมหน่อยนึง
อืม
เออแต่บ่ได้โครเมียมเบิร์ดเด้
อันนี้เขาเรียก อันนี้กระจังหน้าอันนี้เขาเรียกสันดาบ
เออสันดับโครเมียมนะคะ
มันอยู่กับฝาอยู่กับฝากระโปรงนะครับ
โลโก้แดง
นี่สเกิร์ตรอบคันนะครับนี่มีฮอดน็อตฝั่งนู้นนะฮะอันนี้หลุดมาเดี๋ยวเคลียร์ให้
นี่ เฮ้ยแต่ว่าไฟข้างในเขาเหมือนเป็นเคลือบสีน้ำเงินสีฟ้าเลยอะข้างในอะมองแล้วมันดูเหมือนสีฟ้าไง
ไหน ตากล้องชนตากล้องแล้ว
<laughs>
อ่ะตัวนี้ก็
สเกิร์ตละหรอ
ใช่สเกิร์ตมาครับมีแม็กมีอะไรมาหนึ่งชุดครับ
จ้ะ แต่งมาให้เรียบร้อย
อันนี้เป็น อาร์ พี เอฟ วัน
อาร์ พี เอฟ วัน ซึ่งที่ร้านเราเนี่ยไม่มีแล้ว
เมิด
เบิร์ดแล้วขายเกลี่ยงเลย
ใช้คำว่าเมิดนะครับนะเขาเลิกผลิตนะมันขายดีเกินหรือว่าเขาไม่ฮิตก็ไม่รู้นะ
จ้ะ เออ กับเบาหูคือกัน
โรงงานไม่ผลิตครับนะก็ตอนนี้มีให้เลือกกี่ลายนะแม็ก
มีสามลายหล่อเหมือนกัน
อ่ะมีอะไรบ้าง
ที สามเจ็ดอาร์
ฟรี
อี สาม มศูนย์ซี
ฟรี
อี ยี่สิบแปด
ฟรีจ้า
นี่ดูความใส่ใจของเขา ขนาดกระจกยังเป็นโครเมียมเลย
มันเป็นตัวพิเศษเอ
เออ ก็มันหล่ออ่ะ
อ นะครับถ้าตัวธรรมดาก็ต้องเป็นตัว
เออ
Z ถึงจะมีนะ
ใช่
อ่านะครับถ้าเป็นตัว L กับตัว S ก็จะไม่มีนะ
แมนค่ะ
เบาะเป็นไงเบาะขาด
อาเบิง บอกค่ะได้เงียบให้เด้อ
เออ
เดี๋ยวสิเก็บเดี๋ยวสิซ่อมให้ดอกพี่น้อง ขออภัยนะคะ รถมันหลายปีแล้วมันก็อาจจะมีชำรุดบ้างนะคะ เป็นธรรมดาเนาะ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งข้างในก่อนเลยนะคะ ข้างในฟังก์ชันเป็นวิทยุฟังเพลงได้เกียร์ดูลแม็กห้า speed นะคะ คันนี้เด้อเลขไม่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 อยู่ที่สองแสนนะคะสองแสนแล้วก็กุญแจสองแสน
ไปสองแสนเลยบ่ โอ้โห
รถใส่งานจ้ากุญแจเป็นรีโมทกระจกปรับเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าทั้งกระจกข้างและกระจกมองข้างนะคะ อืมก็งามปะนี่ตัว X Series เนาะเฮ้ย ตีตู้มาด้วยเหรอ
หืม
ตีตู้มาด้วยเหรอเนี่ย
ตีดิ
ตีตู้มาด้วยเหรอ
ตีตู้
<laughs> อ่ะ เม็ดอาร์คสวยๆนะคะ
วางพี่น้อง <laughs> วางอะไร
ไหน นี่ อันเวลาคนโตสูงๆจะนอนความเสีย
เวลาโอ้โหเมียนะกอดจะตีหัวเลย
เออ เออ
อันนี้ซ้อมไป
อันนี้อันนี้เป็นความแค้นส่วนตัวหรือเปล่า
เออ นะครับตะเข็บเป็นอาร์คเป็นไงเมื่อกี้แหกแล้วดีไหม
แหกแล้วแหกอีก
สวยป่ะ
สวยตัวเนาะ
นะครับน็อตประตูครับเดิมโรงงานนะครับ
ค่ะ
อันนี้ลำโพงเสริม
ไหน
นี่ลำโพงเสริม
เออ
นะเจ้าของเดิมติดเครื่องเสียงมาแต่ว่าตัวพวกขยับพวกขยายหายหมดแล้วครับเหลือแค่นี้
เห็นบ่นี่ ฟอกไฟยังอยู่อยู่เลยเป็นซากพี่น้อง
เหลือ เหลือแต่ตัวสายมัน
เป็นซากศพแล้ว
เออ
นี่ อันบอกแม่แรงยังอยู่เด้อขั้นบ่มีนี่ข่อยก็ใส่ให้คือเก่าล่ะบ่ต้องไปห่วงดอก
นี่คันนี้มันได้สติกเกอร์นะสติกเกอร์แบบ
รอเนาะ รอ
วัยรุ่นนะครับ
ไม่ต้องแก่แล้วนี่รอแล้ว
เออเฮ้ยมีท่อ ท่อออก ปลายออกท้าย
ต้องเหยียบนิดนึงไหม
ไม่น่าดังไม่ต้องเหยียบหรอกไม่ดังนะครับ
ไม่ดังเหรออ๋อ อาจจะแต่งรอมาเฉยๆเออ
แล้วก็ท้ายบุบนะครับตอนนี้ไม่รู้ชนเสาไฟมาหรือเปล่า นะครับเอ้ยเอา
ค่ะ
ครับ
มา อ๋อ ว่าแล้วเป็นยังไม่คือสองแสน
นี่เดี๋ยว
รถใส่งานเนาะ
เอาดูรอยเนื้อครับไปสองแสนครับ
เออ จ้ะ
นะก็เจ้าของเดิมก็ใช้งานครับไม่ซื้อมาจอดเนาะ
ใช่ รถใช้งาน
นี่ เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับเดิมๆนะฮะ
ไม่เยอะไม่ได้แปลว่าสภาพรถไม่ดี
อืมมาไป
ไป
ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เด้อนะครับ X Series มาดูฝั่งนี้หน่อย
จ้ะ
เปิดเลยครับปั๊บนี่
แอนแอนแอนมาดูฝั่งนี้มั่ง นี่ เริ่มจากน็อตเลยนะคะน็อต น็อตฝาประตูไม่มีแกะไม่มีถอดมาเลย แต่เข็มเม็ดอาร์ค มันยังเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันอาจจะมีฝุ่นฝุ่นฝังไว้ลึกหน่อยนึงเออ
ฝุ่นฝุ่นฝุ่น <laughs> นะครับรถเพิ่งเข้าครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับนะลำโพงนี่มีนิดๆหน่อยๆนะครับ
จ้า แมน
นะติดรถมานะครับ
เฮ้ยแต่เขาอะแต่งหล่อเฉยๆ แต่เขาไม่ได้ทำเครื่องทำอะไรมาเลยเนาะ
เออเน้น
เดิมๆใช
ข้างนอกสวยงามนะครับไม่ได้
่
ทำอะไรเพิ่ม นะฮะมา ดูด้านหน้านะครับห้องเครื่องยนต์ครับนะ อ่าแผ่นเพจอยู่เหมือนเดิมครับนะฮะสติกเกอร์อยู่เหมือนเกินครับผมนะฝากระโปรงมีรอยแกะมานะครับแล้วเบรกคันนี้เป็นเอ่อ
อืม
เอ บี เอส
โบแมนเป็นร้อยเฮซีมาบอก
อืมจักโมรูคือกัน
เบรกเป็นเบรก เอ บี เอส นะคะ ดีดี
อ่า
ไอ นะคะ บอกได้เลยเครื่อง สองจุดห้า เนี่ยแรง แรงกว่า หนึ่งจุดเก้า อ่ะ
ตัวนี้มันเขาเรียกว่า ตัวฮิตเลยนะครับใครที่เอาไปแต่งนะครับ
ตัวฮิต
modify ใส่กล่องพ่วง หรือว่าทำให้มันแรงขึ้น
จ้ะ
ทำง่าย
ได้เบอร์เทศง่ายเทศง่าย
นะครับนะทำง่ายนะครับซ่อมง่ายนะครับ ดีแม็กเป็นเป็นไปแล้ว
ซ่อมง่ายไม่จุกจิกอารมณ์อะไรหาง่ายด้วยเออ
อืมเดินไปหาในป่าเจอไหม
ไม่เจอ
ทำไมล่ะ
มันไม่ใช่ไอ้นี่ไง
อ้าวบอกหาง่ายไง
ถ้าหาง่ายขนาดนั้นนะหนูว่าไม่ต้องมีไอ้โรงซ่อมรถแล้วแหละ
อ้าวนะครับผมว่านะรีวิวรอบคันครับใครสนใจรีบจับจองเลยครับผมนะฮะใครที่จองผ่านออนไลน์นะครับรับสิทธิพิเศษไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกรองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้ทำสัญญาที่หน้าบ้านให้รับประกันหลังการขาย
ค่ะ ฟรี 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 ฟรีจ้าฟรี ฟรี ให้ฟรี ก็ฟรี ฟรี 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 หนึ่งปีเต็ม
ดับเบิลยู Smart
เอาไปเลยหนึ่งปีเต็ม
โอ้โห คือหลายแท้
ย้ำนะจ๊ะ ใครอยากจะผ่อนถูกกว่านี้ ไม่ใช่ปัญหาดาวเพิ่มใจมันรักเอาไปเลย
ดาวเพิ่มดาว ดาวจากสามแสนได้ไหม
เออ
<laughs> อ้าว
บ่ซื้อสดซะล่ะ
ฮะ
ซื้อสดก็ได้
แล้วแต่ครับสดก็ได้ผ่อนก็ได้นะครับสดก็บัตรใบเดียวจบข่าวส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
เออ จ้า ใช่ แมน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 
อ่ะใครอยากได้คันนี้ทำไงครับผม
เบอร์โทรลิงก์ไลน์ของจ่าเข้มกับน้าสื่ออยู่ด้านล่างโพสต์นี้ กดแสดงเพิ่มเติมนะคะ ถึงจะเจอเลื่อนลงไปด้านล่างนะคะจะเจอเลย
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนทาง Facebook จะอยู่ด้านบนก็เช่นเคยก็คือ
อืม
อ่ากดแสดงเพิ่มเติมนะคะ
จ้ะ
ส่วนทาง TikTok นะคะ มีอยู่ สอง ช่อง SCC Motor สระแก้ว SCC Motor เอส เค ก็เลื่อนหาเอาเนาะ
อ่ะ
เรามีรีวิวให้ชมอยู่
มีครบทุกทางทางครับผมอยากได้ยังไงครับโทรหาเราแล้วจัดให้
รับรถแน่นอน
แจ๋ว
แก้ว